เฮ้ย
เลยไม่รู้
อันนี้เพิ่งเห็น
เอ้ยแกเขายังไม่ได้ตั้งค่าเสียงเกมเลยเพื่อนส้ม
โอ้ตายแล้วโอ้
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้เรื่องเลย
เกมดังเกมดังมาก
เดี๋ยว โอ้ยจริงเหรอแย่แล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตั้งค่า
อุ้ยแกเห็นเรือยังเห็นเรืออุ้ยโอ้ยสัตว์ตา
อู้ อู้ อ๋อ โอ้
วอกกี้ทอกกี้เออแสดงแกช้ากว่าเขานิดนึงเฮ้ยแกมันแอบ Sea of Thieves เหมือนกันนะเนี่ย
no
เอ
no
อ
เกมดังมาก อ่า
เขาตามหาคนเหรอ
นี่อะไรอ่ะเป็น ฮะ อ้าวไม่ใช่
เขาตามหาคนเหรอหรือว่าอะไร
อะไร อุ๊ย
เฮ้ยมีตัวสีส้มด้วยมันเลือกสีได้ปะ
เฮ้ยแล้วกราฟิกเอ้ยแล้วมันเป็นสีส้มพอดีเลย
<laughs> มันเลือกได้ปะ
ดิ อุ้ยแล้วกราฟิกมันเหมือนมากเลยอะ Sea of Thieves อะ
ใช่ ไหมรู้สึก Sea of Thieves มากเลยไม่
เอ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
เอา
เอ้า
บะมีซับ
เออบะมีซับ
นี่มันเปิดยิ่งใหญ่จังอะ
ฟังบะโอก ดูดู เลดกัม
เฮ้ยอะไรนี่
754
แผนที่
ตูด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 ู โอ้โหหน้าต่างมีแบบ
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยครับ
น้ำแข็งเกาะแล้วอะ จะไปที่ไหนดี นี่ โรเจอร์แดดสหายไปกัน
โอ้รับทราบครับ
โอ้เสียงเกมดังมาก
ขวางเต็มกำลัง
โอ้ขึ้น โอ้ยแกเสียงเกมด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ตายได้ไง
We were here Expeditions the friendship กับเพื่อน
เอาว่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ ที่ไหนไม่รู้ทุกคน
เอ๊ะ
<laughs> อะไรกันครับเนี่ย
เสียวฟัน เสียงไอ้ เวลาเดินเหยียบน้ำแข็งอะไม่ชอบเลยอะ
<laughs>
ได้กดชิปวิ่ง
กดชิวิ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยโอ้โหโคตรมืด
เฮ้ย
กด R เพื่อจุดคบเพลิง อ๋อเป็นระบบไฟกดตัว R โอ้โห กดสเปซเพื่อกระโดดนะฮะกระโดด วิ่ง Hard Isle
แปลว่า
หัวใจเกาะ เราจะต้องมาทำอะไรที่นี่ครับเพื่อนส้ม
เราจะต้องเอ่ม เออ
<laughs> เราจะต้องไปไหน เฮ้ย The Friendship เรือ Friendship แกมันไปไม่ได้
ไปไม่ได้อะอะไรอะ
อันนี้คือแต่แรกเลยเหรอ อันนี้เรา
คุณต้องสูงเท่านี้ถึงจะ เนวมันบอกว่าคุณต้องสูงเท่านี้ถึงจะ
อะไรส้มแกอยู่ไหน ไหน
เนวอยู่ไหนอะ
เนวอยู่นี่
อันนี้ เนี่ย
คุณต้องสูงเออว่ะ
คุณต้องสูง
you must be this tall too เนี่ย ถึงปะส้มเขาถึงปะเขาสูงถึงปะ ถึงปะถึงปะ
ไม่ถึง
เอาแล้วทำไงอะกระโดดได้ไหม
ทำไมเราเข้าไม่ได้อะ
กระโดดกระโดด กระโดด <laughs> เอาแต่เริ่มเลย เราสามารถ
เรือเฟรนชิพ
เราต่อตัวกันได้ปะ
หรือว่ามัน หรือมันคือทางอื่นวะเราจะเล่นแบบนี้ไม่ได้นะ
เอาเออว่ะเดี๋ยวเขาลองไปดูทางนู้นเอ้ยแกมันดูมีทางไปทางขวา
ไหน
ทางขวาทางขวามาเร็ว
ไหน
right here
เออ
เอ้ยแกมันขาดว่ะ <laughs> มันไปไงมันกระโดดไปได้วะ
อ้าว
ไปไม่ได้
เอ๊ะอะไรอะอะไรค้างไว้อะมันบอกให้ค้าง กด left mouse คลิกคลิกซ้ายเหรอ
คลิ กซ้ายค้างไว้ เอ้ย
อุ้ยเร็วแรงเยอะจังอะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โห ขาคืนเลยว่าทานแห่งท้องทะเล แล้วขาไปได้ไปขาไป
อ้าว
กระโดดดีด
เปิดไม่ได้อ่ะ
เอ๊ะ งั้นแกต้องเข้าไปเปิดประตูให้เขาอะดิ
เปิดไม่ได้แสดงว่าต้อง
เข้าไปได้คนเดียว
อุ้ยเราจะต้องแยกจากกันอุ้ยเนวเนวเนวมาต
เอาเจอเลย
รงที่มันบอกว่า
บอกว่า
คุณต้องสูงถึงนี่
คุณต้องสูงถึงนี่ได้เนี่ยวิ่ง
เออไปกลับไปทางนั้น
ลงมาแล้ว
มันมี อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเปิดเปิดเปิด
เอ้ย
อาจจะอันนี้ <laughs> เปิดแล้วจะเข้าไปดูดิ แล้วจะเอามา
ตายแล้ว
อุ้ยแกในนี้มี น่ากลัวจังเลย
อ่ะ
แอบหลอนว่ะ
อะไรอ่ะค้นพบกด EC เข้ามาดูได้คืออะไรอ่ะคำใบ้อ๋อ
คำใบ้ คำใบ้เหรออ้าว
กดคลิกเพื่อเปิดเอ้ยไม่เปิดหรอก
คำใบ้
ไม่เปิดหรอก
อ้าวเนวเปิดละ
ศักดิ์ศรีเอาเนวโธ่
คุณเจอคำใบ้นี้และได้เปิดมาแล้ว คุณต้องรอสักครู่ก่อนที่คำใบ้ต่อไปมันจะมาอ่ะเปิดอีกไง เอามันเปิดไม่ได้แล้วอะ แกบอกฉันทำไมเหรอโอ้นี่ไงเนวหยิบตั๋ว เนวกำลังจะเข้าไปหาส้ม เนวใส่ตั๋ว อ้าว
อ่าแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอสำรวจก่อนแล้วตรงนี้มีรูปเหมือนที่ใส่กุญแจแล้วหน้าตาเหมือนเป็นเต่า
ได้ เต่าอีกแล้วเหรอ
อะไรอะเต่า
ไม่เต่าได้ปะ
ใช่เปล่าวะ มันมีอะไรอะตรงเนวมีอะไรอะ
อ่ะเนวกำลังพยายามซื้อตั๋วอยู่
อ้าว อ๋อ
เนว
โทษทีพอดีประตูมันเปิดได้นะเนวแป๊บนึงนะ
ฮะ
หยอดเหรียญ
อะหยอดเหรียญ
แล้วก็เป็นหกเหลี่ยมอะ
เดี๋ยวนะ เป็นเรื่องนะ
หรือเป็นเอ๊ะหกป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า
หยอดเหรียญ
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมอ่ะห้าเหลี่ยม
แล้วก็วงกลม
วงกลมที่เป็นปุ่มเหรอ
ไม่รู้ว่ามันหน้าตามันเป็น
มัน มีวงกลมปุ่มกับวงกลมคันโยกอะ
มันเหมือน
มัน
อุ้ย
มีจุดแดงๆที่วงกลมปะตรงห้าเหลี่ยมมีจุดแดงๆปะ
อุ้ย ไม่มีมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นห้าเหลี่ยมเล็กกับห้าเหลี่ยมใหญ่ซ้อนกันอะ
โอ้โหเวรกรรมแล้ววงกลมอะวงกลมมีวงเล็ก
วงกลมก็เป็น
วงเล็กวงใหญ่ซ้อนกัน
วงเล็กวงใหญ่ซ้อนกันใช่
อ่ะกดอ่ะวงกลม
อ่ะต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมเล็กใหญ่ซ้อนกันเหมือนกัน
สี่เหลี่ยมเล็กใหญ่ซ้อนกันโอเค แล้วก็
ต่อไปหน้าตามันเหมือนเนวเคยเล่นไอเกม pinball ปะ
pinball pinball
คุณไหมเกม pinball ไอเกมที่มันอ่ะไอตัวที่มันเด้งเด้งลูกบอลด้านล่างอ่ะ
อ่ะฮะ อ่ะฮะ ตัวเด้ฮะ <laughs> ตัวเด้งลูกบอลอ๋อ
มันจะเป็นวง มันจะเป็นวงรีวงรีอ่ะ
วงลี
มันหน้าตามัน
วงลี วง อ๋อ
มัน
นี่เขากดแล้วเขากดแล้ว เอ้ยมันเยี่ยม
แล้ว
มันชูเยี่ยมให้เขา
แล้วมัน แล้วมันก็มีอันถัดไปเป็นอะไรก็ไม่รู้อะแต่แบบไม่รู้ใช้ได้ไหมแต่มัน
อุ้ยแกเขาได้ตั๋วทองคำมาแล้ว
อ๋อโอเคงั้นแสดงว่าได้แล้วฝั่งนี้ก็มีคำว่า
แล้วเขาใส่
ticket
เขากำลังใส่
ได้ไหม
แก ไม่เห็นไปได้เลยอ๋อเขาต้องมาใส่ด้วย <laughs> แกเขาขออีกรอบหนึ่งได้ปะ
เดี๋ยวทำอะไรไปเมื่อกี้
เขาขออีกรอบหนึ่งเมื่อกี้มันเป็นที่ย่อยตั๋ว เขาจะเข้าไปหาแก
แนว ชี้ดิชี้เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ
โอ๊ย
อะไรอะ
อะไรหรอ
อุ้ยอุ้ย
อาชีพเหรอ เอ้ยอ้าวแกเขาไปไม่ได้
จึงจึงดูนู่นดูนู่น ดูนู่นดูดูดู
หุย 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 ดู
เอาว่ะก็ไม่เท่าไหร่ป่ะ puzzle
ดีดีดูดู เออก็ไม่เท่าไหร่ปะวะ
ก็ไม่เท่าไหร่เนี่ยครึ่งชั่วโมงก็จบแล้วอู้
เถอะเอ้ ย อุ้ยมีเพลงเข้าประจำที่อ๋อเราต้องคลิกเหรอ ว้าว แกเข้ามาเร็ว
อู้
โอ้โห
โอ้โห
ปิดโคมไฟเลยมืดจัด อ๋อแล้วก็เปิดดิ
เออว่ะ อาจจะ เอออะไรวะ
อุ้ยแกโอ้ยตรงนี้เหรอเออ้นี่ใครกันล่ะเนี่ยเอ้ย
อู อุ้ยน่ากลัวว่ะ
นักผจญภัยเปี่ยมด้วยความหวังสองคนต้องการพรจากฉันอย่างนั้นหรือ มาเลยที่รักเข้ามาสิ ไหน
อู้
โอ้
ชีวิตจริงอยากไปนั่งเล่นบ้างจังเลยอะเนว
ใช่ไหมใช่ไหมแกเขาอยากไปมาก
<laughs>
เฮ้ยอยากรู้ว่าคุณทั้งคู่พร้อมตะลุยมหาสมุทรทั้งเจ็ดไปด้วยกันใช่ไหม
อุ้ย
ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือมัวหมองหรือผู้ช่วยกัปตันแสนใจดี ลูกเรือฝีมือพการหรือเศษไม้ผุพังกลางทะเล แล้วไงต่อ แกเขาอยากไปสวนสนุกมากเลยแต่ว่ามันร้อนอ่ะแล้วก็ฝุ่นเยอะด้วยนะ
มันหมดหนาวไปแล้วนะ
ฉันก็มีของมาให้คุณนะอย่ากังวลไปที่รักมันปลอดภัยอย่างแน่นอนนะ
โอ้ อุ้ยอะไรเนี่ย
ไหนอะไรปลอดภัยอย่างแน่นอน
สะพานขาดอะนะ
แปลกๆอ่ะ ฉันชื่อมารีนาซีโวทีนักผจญภัยในตำนานและกัปตันแห่งเรือเฟรนชิพ ฉันได้เห็นทั้งสี่มุมของโลกใบนี้และแล่นเรือกับมือประการมาแล้ว วาวี แล้วก็กับคนหวยด้วย
อุ๊ยเนว
อะไรหรือ
เนวว่ามันจะ
ว่ามันจะ
ตรงสะพานอะ
แตกออกมาเหรอ ไม่ไม่ไม่
อ่า
พวกคุณจะต้องใช้การสื่อสารให้ชัดเจน อ๋อ นี่ไง communication
ไห น
teamwork ที่แท้จริง สมดุลและเป็นกลาง
อืม
แล้วก็เชื่ออย่างมืดบอดนะ เชื่อใจอย่างสนิทใจเนี่ย เราต้องเชื่อใจกันมากๆเนี่ย หากต้องการพรจากฉัน งั้นก็แสดงให้ดูมิตรภาพของพวกคุณอยู่ในระดับไหน โอ้โห เลเวลตันบอกเลยนะ
เอาว่ะ เออตันขีดทะลุ
เลเวลตันจริง จงออกเรือ
หลับตาก็รู้แล้วในใจคิดอะไร
<laughs>
นี่
แน่นอน
อุ้ยอู้แสงสวยเวอร์
โอ
ซูม
้
คือสงสัยมากเลยอะซูม
เขายังไม่ได้ปรับกราฟิก
แค่นี้มันซูมเพื่อ
ฮะ เขา
เนวลองกดแบบ
<laughs> ซูมทำไม <laughs> ซูมทำไม
<laughs>
จงนำเรือที่คู่ควรกับอ่านไม่ทันได้เวลาที่คุณจะสร้างมิตรภาพของคุณแล้ว ครับ คุณพี่หน้าคุณพี่ร้อนมากเลยครับ
อุ้ยอะไรอะยินดีต้อนรับ
Join a captain crew ที่ข้างนอกสื่อสารคุณจะต้องอ่านลูกเรือให้ออกเหมือนอ่านหนังสือ จงซื่อสัตย์จงซื่อตรง และทำให้ไว เฮ้ยทำให้ดีทำให้ไว ถ้าทำได้
ให้เงินล้านเย้
<laughs> เย้ อุ๊ย
เฮ้ยเราจะต้องแยกจากกันอีกแล้ววะเนว
อุ๊ย เออเราจะต้องแยกจากกันอีกแล้ว โอเคเลย
อุ้ย
โอเคเดี๋ยวเขาจะไปดู
อุ้ย เข้ามาในห้องเหมือนจะเป็น โถงตรงกลางรอบข้างมีเป็นเสาดาว
เอ้ยมีเหมือนกัน
แล้ว แล้วตรงนี้ก็มี
แกเกมนี้ไม่มีผีใช่ไหมถามจริง ทำไมบรรยากาศน่ากลัวจังวะ
ไม่ ไม่รู้เลยอะแต่ ใช่ไหม คือตอนเนี้ย เนวตอนนี้ฝั่งเนวมันมีอะไรอะ
ตอนนี้ฝั่งเนวมีโถง เหมือนที่ส้มบอกมีดาวตรงกลางสองอัน แล้วก็ถ้าหันไปทาง
มีผ้าม่านเปิดไหม
ผ้าม่านเนวปิดอยู่
หมดเลยเหรอหนึ่งสอง
ใช่ไม่ผ้าม่านเนวปิดแค่ตรงกลาง
สาม
ฝั่งซ้ายมือเป็นคนกับสมอเรือข้างบนมีรูปบวกเหมือนเข็มทิศอะไรสักอย่างหมุนหมุน
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมอเรือเหรอ
ใช่แล้วก็อีกด้านหนึ่งของเนวอ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ให้กดอ่ะ มีรูปอ่ะค้างคาวใส่หมวกมีรูปเอ่ม เหมือนเป็นสัญญาณที่แปะอยู่บนเรือแล้วก็มีรูปคลื่นแล้วก็มีดอกทิวลิปพลิกคว่ำ
ข้างคาวใส่ เขาพูดอะไรวะไม่เห็นมีเลย
<laughs> ไม่มีเหรอ
อืม
แล้วก็มีให้เป็นแบบ ปิ๊งปองปิ๊งปองใส่ตั๋วนะต้องใส่ตั๋วมัน
ไม่ใส่ตัวเหรอ
มีที่คายตั๋วให้เนลด้วย
มีที่ใครฝั่งนี้นะ ฝั่งเนี้ยมันมีเป็นเหมือนเสาอะเหมือนเป็นเสาสี่อันใช่แล้วตรงเสาอะเป็นเสาเล็กๆวางข้างหน้านึกถึงสภาพแบบ
อ๋อ เสา เสาสี่อัน
เวลาเขาจะแสดงโชว์ตุ๊กตากันอะ
อ่า
มันจะมีเสาอยู่สี่อันซึ่งมีสัญลักษณ์เออแล้วบนสัญลักษณ์นั้นน่ะมีตุ๊กตายืนกันอยู่สี่ตัวท่าที่ไม่เหมือนกัน
อ่า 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 อ๋อ
อืม
มันมีท่า yes ไปแบบ hey yes
เฮ้ yes
hey
เฮ้ย
hey yes
เอาของเนลมีกี่ตัวมีตัวเดียวเหรอ
ของเรามีตัวเดียวตอนนี้มันกำลัง
เฮ้ย
hey แล้วก็ yes อยู่
เฮ้ยมี
hey yes คือรูปอะไรคือรูปอะไร
ตัวหนึ่ง เฮ้เฮ้คือรูปคลื่นแล้วมี
รูปคลื่น โอเคเรากด
มีอะไรไม่รู้กลมๆเฮ้ย
โอเคเรากดแล้วเกิดอะไรขึ้นป่ะ
ปิดหน้าแล้วมันปิดหน้า
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อะไรขึ้นเรากลัวว่ะ
ยกสมอ
ยกสมอ
อะไรอ่ะคือมันผ่านด่านแรกอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอะอะไร
อะไรอ่ะ อ๋อโอเค อุ้ยหนูตกใจหนูคิดว่าผีหลอก
เร็ว มันจับมันจับมันจับ
อันนี้เป็นรูปปิดตาอย่านะ ปิดตาอย่านะ
ปิดตา ปิดตาอย่านะรูปเห็ดรูปเห็ดมีเขาเห็ดมีเขา
เห็ดมี เห็ดมีเขาโอเคเห็ดมีเขา
เห็ดมีเขา เฮ้ย
แล้วก็ hey yes hey yes
เฮ้ yes
อ่ะฮะ
เออเห็ดธรรมดาเห็ดธรรมดา
เห็ดธรรมดาเห็ดธรรมดา
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย แล้วก็รูป bye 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 ขาสั่นๆกูกลัวสั่นๆยังไม่เตะเออ
บายบาย บายบายขาสั่นรูป เหมือนดอกไม้คว่ำดอกไม้ทิวลิปต้นไม้อะไรก็ไม่รู้อะ
ดอกไม้คว่ำอ๋อดอกไม้คว่ำโอเคดอกไม้คว่ำ
เออเออเออ
โอ้โหมันมีอันนี้อะไรเกมซ่าท้ากึ่นเนาะมันสี่จุดละแก อันนี้เป็นรูป รูปควายหลังแบบอุ้ยเขินจังเลย เฮ้ย
เขินจังเลยเป็นเรือเป็นเรือแล้วก็มีตารางสี่เหลี่ยมข้างบนอะไรไม่รู้อะ
เขินจังเลย โอเคโอเคโอเคเรือตารางสีเหลืองข้างบน
โอ้โอ้เกือบไม่ทันเกือบไม่ทัน
โอ้ย ออกแกไม่มีเวลา
ใช่มันมีเวลาใช่
เยี่ยมมากมาลองดูระดับที่สูงโอ้แย่แล้ว
แย่แล้วแย่
แย่แล้วโอ้โหตาย
ชิบหาย เร็วเร็วมีคนกำลังทำหน้าสงสัยแล้วก็แบมือข้างหนึ่ง
เออ สงสัยแบมือข้างหนึ่งเป็นคลื่นเป็นคลื่น
อ่ะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเป็นคลื่นเออ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองฟังแกไหนในรูปอะไร
อ๋อ เออจูจูอย่าอีอาอีอาอย่าอย่านะอย่านะอย่าอย่า
อีไออาเป็นปลาเป็นปลาปลาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ปลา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 ชูมือปลาปลาเย่ปลาเย่
ปลาปลาอะไรคือปลาวะ ไม่มีไม่มีปลาเย่
มันมีลูกกระตาไม่มีปลาเย่ตัวอะไรอะ
อันนี้คือปลาเย่เหรอเอออันนี้คือยักคิ้วยักคิ้วแล้วก็เอามือเท้าเอวเอามือเท้าเอวยักคิ้วอึกอึก
อ๋ออ๋อรูปคลื่นรูปคลื่น
ยักคิ้ว ลุกขึ้น
คลื่นคลื่น
ขึ้นมันมีขึ้นสองอันมันมีขึ้นสองอัน
คลื่นคลื่นที่มีกลมๆข้างบนคลื่น
เฮ้ยถูกปะวะเฮ้ยถูกถูกถูก
ถูก อันนี้อะไร
รูปเอามือปิดตาแล้วก็อย่านะ
เอามือปิดตาค้างคาวใส่หมวกค้างคาวใส่หมวก
ปิดตาแล้วก็อย่านะข้างคาวใส่หมวกข้างคาวใส่หมวกข้างคาวใส่หมวกคืออะไรวะ
ค้างคาว ภูเขามีกลมๆข้างบน ค้างคาวใส่หมวกมีกลมๆข้างบนเหมือนคลื่นมีกลมๆก็ถูกปะ
ไหนวะ ใส่หมวก ผิด
แก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดอ่ะ
เขาได้ตั๋ว
อุ๊ยเนวจะผ่านหรือเนวจะเอาเต็มวะ
เอาเต็มดิ
เออ เอาว่ะ ตื่นเต้น <laughs> เอาว่ะ1
เอาว่ะ
ชั่วโมงก็จบแล้วเนว
เอ้
เฮ้ย
ยแกไม่ต้องเร็วกว่าเดิมแน่เลย ออกมาแล้ว
เฮ้ยมันเปิด
ตายมีหลายอันแกร้องไห้ก้มหน้าร้องไห้
ก้มหน้าร้องไห้ก้มหน้าร้องไห้เออปลามีขาเหรอ
ปลามีขาปลามีขา
เฮ้ยถูกถูกถูก
โอเคโอเค
ไอชิบหายเออจุจุอย่านะจุจุอย่านะใส่เอว
จูจูอย่านะจูจูอย่านะใส่เอวสี่เหลี่ยมเรือสี่เหลี่ยมตารางเรือใช่ใช่
ใส่เอว สี่เหลี่ยมเรือ สี่เหลี่ยมตารางเรือ ชิบหายมีสองอัน มีสองอัน
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหมือนเป็นเรดาร์เหมือนเป็นเรดาร์เหมือนเป็นเรดาร์
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง เฮ้ย อุ้ยไม่ใช่1 ชั่วโมงก็จบแล้วเนว
แต่นี่แกตอนนี้เราได้ตั๋วเงินนี่เมื่อกี้เราได้ตั๋วทองแดงเราจะต้องได้ตั๋วทองเท่านั้นอุ้ยแกเขาตื่นเต้นวะ
เอาอะ เออ <laughs> อยากผ่านอะ
โอเค
โอเค
อุ้ย อันนี้รูปเอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลังเกี่ยวเท้า
เอามือไขว้หลังเกี่ยวเท้าเออรูปปลาปลาธรรมดามีกลมๆตรงกลาง
ปลาธรรมดา ปลาธรรมดาไปวงตรงกลาง
ปลาธรรมดา อ่ะอ่ะ
แล้วก็
ลองให้สองมือลองให้เอามือปิดตาแล้วก็เอามือปิดปาก
ร้องไห้โอเคโอเค
ลองให้เอาแง่แง่
ไหชูมือไหชูมือมีกลมๆตรงไห
หายชูมือหายชูมือ
กลมๆตรงไห แล้วก็โอ้ยอายเอาขาไขว้หลังเอาขาไขว้หลัง
อ่าขวาไขว้หลัง
เอาเดี๋ยวขาไขว้หลังเอามือไขว้หลังด้วย
อ่ะมีฐานข้างล่างแล้วก็มีแบบเป็นธงใบเรือข้างบน
ธงไปเรือมีสี่เหลี่ยมไหม
ไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยมไม่เหลี่ยม
ไม่มีไม่
ถูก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 
โอเคโอเคโอเคอะไร
ถูก ถูกอันนี้เท้าสะเอวเท้าสะเอวยิ้มมั่นใจ
เท้าเซล เท้าเซลยิ้มมั่นใจเท้าเซลยิ้มมั่นใจยักคิ้วเรือมีธงเรือเหมือนตอนเด็กๆแล้วก็ตูดโค้ง
ยักคิ้ว อ่ะเรือมีอุ้ย
ถูกปะถูกปะ
ถูกถูกถูกอันสุดท้าย
โอเคสุดท้ายทำมือจูจูอย่านะจูจูอย่านะ
จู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 อย่านะอยู่ไหนวะ จูจูอย่านะเห็ดเห็ดเย่เห็ดเย่เห็ดเขาเห็ดเห็ดเย่
เห็นเย่ เห็นเย่เห็นเย่ ได้แล้ว
เมื่อกี้ตอนที่เนลบอกว่ามีรูปเรือตอนนั้นอะมีเรืออยู่สามอันอะ
โอเคโอเค
มีเรือล่มเรือไข่ได้
โอ้ย โอเคได้แล้วอันไหนนะ
ไหนขอดู ยากนะ เหนื่อยปะ
เฮ้ย
เหนื่อย
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยวะแต่สนุกเป็นบ้าเลย
ยังต้องยังไงต่ออะ
เอ้ยแกเราได้ตั๋วทองคำเราก็กลับไปที่ท่า
โอ๊ยทำไมฝั่ง เออ
กลับไปที่ท่าเรือกลาสีรับรางวัล
เออ ไหนรางวัลอะไรอยากเห็นอยากเห็น
เนี่ยมันแกจะเห็นกับเขาไหมอะ เขาถืออยู่ใน
เดี๋ยวนะซูม อะไรเขียวๆก็ไม่รู้อะ
นี่นี่นี่เห็นปะ
มันอ่ะเห็นเห็นเห็นเป็นกระดาษอะไรก็ไม่รู้
เออเดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเขาต้องไปใส่นี่รูตั๋วนี่
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
เออ
เอ้ย
อะไรอะอุ้ย
อุ้ยข้างบนข้างบน
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้โหนี่ไงดาวทองดาวทอง
อุ๊ย ดาวทองโอ้โหปิ้มปิ่ม ดาวทองคือได้อะไรอะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนส้มอุ้ย
อุ้ยอะไร
แกทำไมในมือมันมีอาวุธอะ
อะไรอะ
แกในมือมันมีเลื่อยอ๋อเป็นช่างไม้
ทำอะไรซ่อมเรือเหรอ
เออว่ะเขาจะต้อง
คือเรือเรามันน่าเกลียดเหรอหรืออะไร
เขารีโนเรือให้เราปะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ดุมบรึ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  มันจะไม่มีตัวอะไรมาวิ่งแบบไล่ฆ่าเราใช่ไหม โอ้
มันเออแนวมันแค่เพิ่มโคมไฟไม่ใช่เหรอ
ฮะ แกแต่โคมไฟเราสีทองนะ มันมีโคมไฟสีเงินโคมไฟสีทองแดงแล้วก็โคมไฟสีทองอะ
อุ๊ย แนวรู้สึกเป็นคนรวย
เรา มีสีทอง แกแป๊บนึงอย่าบอกนะว่าทั้งหมดทั้งมวลคือเราต้องแบบแต่งเรือป่ะที่เขาบอกเรือแห่ง friendship นี่ ถ้าเราได้สีทองทั้งลำเนี่ยของแต่งระดับพรีเมียมฮะ
แนว คือเราได้ skin ทองมาแลกกับเสียงบนคอเราที่หายไปอะนะ
ใช่ <laughs> มันคือความภาคภูมิใจนะส้ม
อ๋อ
เอ้ย
โอเคโอเคเนวโอเค
มันคือ
เรามันต้องเปิดไฟแล้วป่ะเนี่ยสว่างแล้วเนี่ย
ใช่สว่างโลเลยเฮ้ยทำไมสีตรงนี้ดูน่ากลัวกว่าเมื่อกี้อีกวะแก
อะไรอะ มันถืออะไรอะ ทำไมบรรยากาศมันทำมาน่ากลัวจังเลยอะมันไปเกมแฟนตาซีจริงๆเหรอเนี่ย
<laughs> เขาก็ไม่รู้
แยกย้ายอีกแล้วไหนดูจี
แกแต่บรรยากาศมันน่ากลัวมากเลยกุ๊กกูสุดๆอุ้ยที่นี่ที่ไหน
มีเหนื่อยไหม โอ้ยไม่มีเหนื่อยอุ๊ยอะไรเนี่ย
อุ้ยแกเราเจอกันแต่
โอ้ย
เรา
เนวเก
ก็หา กัน
กัน
จนเจอ
เจนเจ อะไรอุ้ยเร็วที่สุดฝั่งส้มฝั่งส้มก็มีคำว่า
ไหนว่า โห
retry ลองอีกครั้งอะไรก็ไม่รู้
เอาว่า ของ
หน้าตาเหมือนฉีกตั๋วเหรอ
ของเนวตรงเนี้ยมันมีแบบเป็นแท่นแบบสล็อตเต็มไปหมดเลยอะมีอันนึงบอกตัวหนังสือมี
สล็อต
A B C แล้วก็
A B C
ใช่แล้วก็อีกอันนึงเป็นแบบว่าเป็นรูป
โอ้ โอ้เดี๋ยวเยอะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ใช่มันเยอะมากเป็นรูปเป็นรูปยึกยือสีแดงหยดน้ำสีฟ้าแล้วก็ใบไม้สีเขียว
เอ้ย อ่ะเห็นเห็น เห็นเห็น
แล้วก็ข้างบนน่ะมันเป็นแบบมันเป็นศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์คูณศูนย์มีอันสุดท้ายที่เป็นศูนย์คูณสอง
อ่ะเหมือนกันคูณสอง
แล้วก็อีกอัน
โอเค เราเห็นเหมือนกันแล้ว
นึงเป็นเศษแก้วที่เหลือคืออะไรอะ
เอออะไรก็ไม่รู้ว่าแล้วก็ศูนย์
เป็นหนังสือใช่ใช่แล้วก็
แล้วตรงกลางมีรังผึ้ง
ใช่ตรงกลางมีรังผึ้ง
มีสีแดงสีเขียว
มีสีแดงสีเขียวแล้วก็มี
อะไรอ่ะ แล้วบนกระดานมันบอกว่าจะนับเฉพาะกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของแต่ละสี
สาม
ของเขาเป็น420อ่ะ สี่เป็นสีทองสองเป็นสีแดงแล้วก็ศูนย์มีที่ทิ้งขยะด้วยข้าง
ของโห กลมๆของเขาเป็นสามเป็นโหแกอะไรวะเนี่ย
ๆอุ้ยอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ
<laughs> เกาหัวแล้ว
ไอ A B C นี่มันอะไรวะอุ้ยอะไรอ่ะเขาอยู่ตรง
เอา
B แล้วเขากดหยิบ
แกอยู่ตรงบีแล้วแกกดหยิบหุ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอะไร
ฝั่งเขาเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
ฝั่งเขาก็เปิดแสงแสงเปิด
ฝั่งเขาเปิดไฟ
เฮ้ยไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้แกทำอะไรตรง
เออใครเป่านกหวีด
เมื่อกี้แกทำอะไรตรง
เขาไม่ได้ทำ อะไรเขายืนอยู่เฉยๆเลย
ไม่เอาแกยืนอยู่เฉยๆเหรอแกดูนะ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 
ใช่เนวยืนเฉยๆไฟ
มีไฟปะ มีไฟปะ
ตรงไหนให้เขาดูตรงไหนอะ
ไม่ตรงที่แกยืนอยู่แกเห็นมีไฟฉายไหม
ไฟฉายเหรอมี
เนี่ยเขา อันนี้คือจุดที่เขายืนอยู่เว้ย
มี มี
เนี่ยเขายืนอยู่ เนี่ยเขาเห็นของแกเนี่ยแกอยู่เฮ้ยแกวางอะไรอ่ะ
เขาไม่มันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
เฮ้ย ของแกมีเหรอของเขาไม่มีว่ะ คือเมื่อกี้เขาอ่ะเขาหยิบจากตรง B ใช่ปะ
อ่ะฮะ
เขาหยิบจากตรง B ตรงมันเป็นเหมือนแท่นอะไรไม่รู้สีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
เออ
แล้วไอ้เนี่ยมันบอกให้เอามาวางอันเขาขอลองวาง
แกหมุนอะไรได้ไหมอ่ะ แกสามารถหมุนหรืออะไรได้ปะ ตอนนี้
มัน
ของแกมันมีรูปแบบสีๆอย่างนี้ปะ
อะ มีแค่สีสีแต่ไม่มีตัววาง
เขาก็ไม่มีเขามีตัววางปะเออเออเออว่ะหรือว่าเขาหยิบได้วะ
หยิบได้ปะกดหยิบได้ปะ
โอ้ยนี่ไงมันมีแท่นขึ้นมาแล้วเมื่อกี้แกกดอะไรอะเมื่อกี้แท่นเขายืนไม่ได้ตอนนี้เขาก็เดินขึ้นมาได้ละ
อ๋อตรง B เหรอ
หยิบใช่เขาหยิบแล้ว
เอ้ย งั้นเนวหยิบ
อ๋อเนวเป็นคนวาง หึ
แท่นของเนวอะแท่นของเนวมันสามารถหยิบได้ทุกอันเลยปะ
หยิบได้ทุกอันเลย
แบบ แท่นตอนนี้คือสูงทุกอันเลยปะ
ไม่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 ตอนนี้สูงแค่ C
เดี๋ยวเน วมาซีเนวมาซีเนวมาซี
มา C
เนวมาซี อาจารย์เอ
ใจ ใจเอาเปล่าปะ
อุ้ย
เดี๋ยวนะ
เอ้ยตรงนี้เป็น10ตรงนี้กลายเป็น10เออ เอ้ยกลายเป็นเก้า กลายเป็นเก้า
ส้ม เมื่อกี้เนววางอะไรบางอย่างลงไป เนวว่าเราน่าจะต้องต่อสีให้มันเชื่อมกันปะ
เศษแก้วที่เหลือน่าจะหมายความว่ามันรี
เยอะ
A B C ได้แค่10ครั้งหรือเปล่า โอเคไปหนึ่งนะ
ๆอ่ะ
A ตอนนี้อ่ะตอนนี้ส้มหยิบ A ได้
มีไหมสีฟ้ามีอะไรเพิ่มขึ้นมาไหม
เอ้ยมันมีอันหนึ่งเพิ่มขึ้นมาตรงนี้เห็นปะที่ยืนอยู่
อ่ะ
ตรงนี้มันเป็นสีฟ้าแดง
อ้าว ของเนวมันเป็นฟ้าดำ
คือเนี่ย
ฟ้าแดงเหรอ
เนว
เฮ้ย
ฮะ
ฟ้าแดงใช่ไหม
ใช่
เนว่าเนวเล่นเป็นและเนวอยากยืนอยู่บนบีอะ
โอ้ เนว
รู้แล้ว
เพิ่งเห็น เนวก็เพิ่งเห็น A B C เนี่ยตรงฝั่งของส้มเนี่ยส้มจะเห็นเว้ยว่าแต่ละช่องอ่ะ
ฮะ มันคือสีอะไรบ้างแล้วส้มบอกเร็ว
มันคือสีอะไรของ ใช่ใช่
เออเล่นเป็นแล้ว
ไอ้ตรงรวงผึ้งอ่ะไอ้ตรงรวงผึ้งอ่ะเออ
อ่า อ่า
คือมันจะมีบอกอยู่เว้ยว่ามันจะต้องเหมือนสีเดียวกันสี นับเฉพาะกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของแต่ละสีมันจะแบบว่า เออ มันเป็นแบบ
แบบ พื้นที่ฟ้าเยอะพื้นที่แดงเยอะเงี้ยหรอ
เหมือนต้อง เออเออเออใช่ใช่เหมือนต้องมาต่อต่อกันงั้นแป๊บหนึ่งนะเขียวล้วน
ได้ได้ แต่มันรีไม่ได้แล้วอ่ะเราต้องลองเล่นอันนี้ให้ผ่านไปก่อนแล้วเราค่อยมารี
ฉีกตัวฉีกตัว
ได้อันเดียวอ่ะ
เร็วฉีกตัวทิ้งเนาะ
ทิ้งอันนี้ทองแดง
ทิ้งทิ้งอ่ะทิ้งทิ้ง
ทิ้ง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 เออทิ้งทิ้ง
อันนี้คือทิ้งเนาะ งำงำงำไม่ยอมไม่ยอม
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้เราเล่นเป็นแล้ว
มา
<laughs> เรามีประสบการณ์
เรากลับมา ไปไปไปลีลีลี
ถึงนี่นะ
เดี๋ยวนะถ้าเราลองคำนวณเลขอะ อะไรคุณกันอะไรได้21วะ
73
73แปลว่า เนลจะต้องให้ทุกสีได้เจ็ดเว้ยเพราะว่าฝั่งเนี้ยมากสุดอะมันจะได้ใส่อย่างสีละสามเพราะว่าถ้าสีละสามมันก็จะเป็นเก้า เก้าครั้งใน10ครั้งใช่ไหม
อย่าให้เนวคิดเลข
ก็คือเนลจะต้องได้เจ็ดครั้ง
อ่าฮะเชื่อมกัน 7อัน
ทุกอันเลยเพราะว่าฝั่งนี้
แม่
ฝั่งนี้ก็ วางแท่นได้เก้าครั้ง
อ่าฮะ
ก็สีละสามพอดีแล้วก็มีอันหนึ่งเผื่อมา ทุกอันต้องได้ใช้ไม่กอด
โอ้แม่ โอเค อาจจะ อันนี้ นี่
โอเค
เอา ตึงตึงตึงตรงนี้จะ จึง อันนี้
ได้ไหมโอเคถ้าต่อไปถ้าไม่มีเขียวนะ
ผ่านแล้วแดงผ่านแล้ว
สี่24
7โอ้ยแกฟ้าสองคนจะหาจากไหน
เขามีสีฟ้าเขามีสีฟ้า
เฮ้ยจริงปะจริง
เออบีบีบี
มีวางไหนวางไหน
บีวางไหนก็ได้
ไหนก็ได้เหรอ
เอาเชื่อมเอาเชื่อมเอาเชื่อมเร็ว
เอาเชื่อมเอาเชื่อมเขา นี่
โอ้สวยสุด
ผ่านแล้ว วี เขารู้สึกว่ามันต้อง21พอดีทุกอัน ได้นี่ ได้นี่สีทอง
เร็ว
Friendship
เอ๊ะ
Friendship
ไปทองเลย
ไปกันแล้วไปกันแล้ว แกเขาลืมทางออกหมดแล้ว
เย้
เย้
ดูสิอะ
ไหนแกอย่าลืมใส่อันทอง
ต้องใส่อันทองด้วยใช่ไหม
ใช่ต้องใส่อันทอง
อัน
นี
อัตราส่วนทองคำเอาว่ะ
่ maximum score in map and marker
เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่า เฮ้ยแกว่าจะเปลี่ยนส่วนไหนนะ เมื่อกี้เปลี่ยนตูดไปแล้ว
อ่ะเมื่อกี้เสียงคือสิ้นหวังนะว่าจะไปหาฟ้าจากไหนแล้วคือแบบเฮ้ยฟ้ามาพอดี ไหนดูซิมันจะเปลี่ยนตรงไหนเป็นลำไหมลำไหม
กลางเรือเหรอ
เป็นสีทองเออแบบใหญ่ขึ้นหน่อยนั่งเบียดกันหน่อยนะแบบ
เออว่ะ
ชิดไหลเบียดกันไปหน่อย
นั่ง ตุ้งติ้งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง หัว ยังไม่มีตรงกลาง
ฮะ
มันเปลี่ยนหัวเรือ
เราไม่หัวใจคือเรือเราได้ไซส์แค่เนี้ยเหรอ
ตรง <laughs> เขาคิดว่ามันจะใหญ่ขึ้น มันไม่ใหญ่ขึ้นเลย
โอ้ อ้าวทำไมกดนี่ไง
มันใหญ่
เย
อุ้ยแกมัน่เป็นรูปหงจุ๊บกันเป็นหัวใจ หงขนแตกจังเลย
อ้าว ซับหายไปไหนอะ
เออว่ะซับหาย เอาของเขาก็หายของแกก็หายอะนี่ไง
อ้าวโอ้
โอ้โห อะไรเนี่ย เขาไม่อ่านนะ อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ320อะไร
โอ้โห
อ้าว เร็วไอ้ก่อนหน้าเนี้ย
ว่า
ที่เราทำมาอ
อาหึม
ั นแรกอะเราทำเราได้โคมทองสวยมากเลยอันเมื่อกี้เราใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าเราได้แค่เนี้ยอะนะหงจบกันนะนะ
เออ <laughs> หรือเพราะมันไม่เรืองแสงป่ะมันก็เลยรู้สึกไม่อลังการ
หูยากมากเลยอะหมายถึงแบบว่าจากด่านหนึ่งมาด่านสองอะ
จริง เดี๋ยว คลิปนี้เราพอแค่นี้กันก่อนนะเพื่อนส้ม
อืมได้เลย
เดี๋ยวเราค่อยมาต่อใน EP ต่อไปใช่ไหมเราผ่านมา2ห้อง อีห้องที่2นี่ฉ่ำมาก
เหนื่อยอะเล่นไปตั้งนานอะได้มาแค่หงยุบกันอะเหนื่อยแล้วอะ
ได้ไปแค่หงจุบกันโอเค EP ต่อไปจะเป็นอย่างไรนะฮะส่งสหายจะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่นะเราค่อยกลับมาพบกันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย บ๊ายบา
เย้
ย